ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานนะครับ วันนี้บาวาที่พาพี่พาน้องมาชมฟาร์มนะครับผมของนายฮ้อยติ๊กเพื่อนนะครับผมสาวงามแห่งตลาดร้อยเอ็ดสารคามนะครับผมหลายท่านก็คือที่คุ้นหน้าคุ้นตานะครับวันนี้มีโอกาสพามาทางพี่ก็เลยแวะมาเยี่ยมเยียนคอกเพื่อนนะครับผมมีงัวงามที่เด็ดนะครับผมลูกสาวที่ K579 แล้วก็คลอด ลูกออกมาเป็น KF68 นะครับผมแล้วก็มีเปิดราคานะครับในคอกวันนี้นะครับผมเดี๋ยวไป ทำความรู้จักกับเจ้าของเพิ่นเลยนะครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
นะครับผมอันนี้ฮ้อยติ๊กนะครับผมนะครับ เฟซบุ๊กเอียงก็ครับผม
มณีจันทร์ชาวาปีค่ะ
มณีจันทร์ชาวาปีนะครับผมฝากเบอร์โทรจังหน่อยนะครับผมก่อนเริ่มคลิป
063 ค่ะ
063
635
635
2324 ค่ะ
2324นะครับผมที่อยู่บ้านใดก็ครับผม
บ้านแค้นใหญ่ค่ะ
บ้านแค้นใหญ่นะครับ
ตำบลแค้นใหญ่
ตำบลแค้นใหญ่
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้องนะครับมื้อนี้มีงัวอยู่ หนึ่งโคมเนาะ แล้วก็แม่สาว2 ตัว
คู่หนึ่งจ้ะ
อันนี้แม่ท้องเนาะ
บอค่ะแม่แยกลูก
แม่แยกลูกนะครับผมนะครับแล้วก็มีแม่งามๆนะครับมาโชว์ตัวนะครับผู้ใดมักก็จังมาเบิ่งอยู่ขอกเพิ่นเดี๋ยวมาเบิ่งโคมแรกกับเพิ่นเลยนะครับผมโคมแรกให้เพิ่นเว้ารายละเอียดสู่ฟังจักหน่อยนะครับผมโคมนี้
คมนี่เป็นแม่ลูกค่ะ
เป็นแม่ลูกนะครับผมอายุ
ค่ะ อายุแม่มันได้ลูก2 โตค่ะ
ได้ลูกมาแล้ว2ตัวนะครับผม ส่วนสูงวัดได้หลายปานใดครับผมตัวนี้
ส่วนสูง155บวกค่ะ
155บวกด้วยครับพี่น้องนะครับ155บวกนะครับ
จ้ะ
อันนี้โบทนะครับ155บวกนะครับผมจีนมนี่ลูกตัวที่ใดครับจีนมอยู่นี่
155บวก ลูกตัวที่2ค่ะ
ตัวที่2นะครับแม่ผสมอีกไปครับให้
แม่นค่ะ ยังค่ะลูกเพิ่งได้4 เดือนค่ะ
ลูกเพิ่งได้4 เดือนนะครับยังบ่ทันได้ผสมนะครับผม
เป็นสัตว์แล้วล่ะ เริ่มเป็นสัตว์แล้วล่ะค่ะ
ลูกเพิ่งได้ 4 เดือนยังบ่ทันได้ผสม
เริ่มเป็นสัตว์แล้วล่ะแต่ว่ามันบ่ชัดเจน
นะครับ เป็นสัตว์แล้วยังบ่ทันได้ผสมเนาะ
แม่นค่ะ
นะครับตัวนี้ลูกพ่อไหนครับ
ฮุตตันค่ะ
ลูกฮุตตัน999นะครับผมฮุตตัน999ด้วยครับพี่น้องนะครับส่วนสูงแม่ผมว่า100เกือบ160นะครับผมเกือบ160นะครับตัวนี้ลูกก็ถือว่าจักเดือนแล้วครับอายุลูก
ค่ะแม่น 4 เดือนค่ะ
4 เดือนนะครับฮุตตัน999นะครับผม
เฮ็ดเขาเรียบร้อย
ฮุตตันนี่ได้เอกสารใบหลอดมานำบ่
ครบทุกอย่างค่ะ
ครบทุกอย่างด้วยครับพี่น้องนะครับฮุตตัน
ไปเบิ่งดากมันให้แน่ดากงามงามค่ะ
ของวิไลฟาร์มนะครับผมฮุตตัน 999ของวิไลฟาร์มนะครับ
แม่นค่ะ เพิ่นย้ายคอกแล้วเด้อฮุตันน่ะ
เอานะครับฮุตตัน999นะครับมีข่าวเมื่อ 2-3 มื้อที่แล้ว
แม่นค่ะ
นะครับผมย้ายมาอยู่อำเภอศรีสมเด็จ
แม่น
นะครับผมย้ายมาอยู่ศรีสมเด็จนะครับผม
รัก ค่าตัว1 ล้านบาท
ล้านห้าครับเห็น
ล้านหาติป้าโต
ล้านห้าครับผมค่าตัวล้านห้านะครับ
แสดงว่าโตข้าวแล้ว
ฮุตตัน 999นะครับถือว่าเป็นพอสิมีพันธุกรรม เด่นชัดอีกตัวหนึ่งนะครับในวงการงัวทางโซนอีสานเฮานะครับผมหรือทั่วประเทศนะครับนำเชื่อส่งไปทั่วประเทศฮุตตัน999ของวิไลฟาร์มนะครับผม ก็อันนี้คือผลงานลูกเพิ่นนะครับผมกำลังกินนมอยู่นะครับก็ถือว่า
เฮ็ดเขาเรียบร้อย
เฮ็ดเขาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเฮ็ดเขาให้เรียบร้อยเด้อครับคู่นี้แม่160นะครับโอ้แม่สดดีนะครับผม
แม่นค่ะ
ถือว่าสดดีนะครับผม แล้วก็เจ้าของก็ดูแลงัวดีพร้อมนะครับผมเบิ่งนะครับลักษณะลูกกินนมนะครับขนาดนี้ยังบ่มีอาการสูบนะครับผมหลายๆข้อก็
จ้ะ โอ้มันกินเก่งค่ะมันกินเก่ง
ครับกินเก่งเนาะ
แม่นค่ะตัวนี้กินเก่งแล้วมันหูพร้อมน้ำนมดีดิบ่จากลูกกินครั้งนึงเนี่ยครั้งนึงไหลเลย
นะครับผม นะครับน้ำนมดี อ๋อนะครับนี่ครับพี่น้อง นะครับตอนนี้กินนมอยู่นะครับเอ้ามานี่พี่น้องก็อยากฟังราคาแล้วเปิดร้านไปได้ครับห้อยนี่ราคาเปิด
น้ำนมดีค่ะ จ้ะ ราคาเปิดไว้155,000ค่ะ
155,000นะครับผม
แม่นค่ะ
155,000นะครับผม
ภาคอีสานส่งฟรี
ภาคอีสานส่งฟรีนะครับผมภาคอีสานส่งฟรี
รับเองลดได้
รับเองก็ลดได้อีกหลายเนาะ
แม่นค่ะ
รับเองลดได้อีกหลายนะครับของห้อยเพิ่นนะครับ เอานะครับนี่ราคาเปิดเด้อพี่น้องนะครับมาต่อรองเอานะครับมาเบิ่งตัวจริงก็ได้นะครับผมบ้านแค่ใหญ่นะครับผมตำบลแค่ใหญ่อำเภอเมืองร้อยเอ็ดนะครับผมสำหรับคู่นี้
แม่นค่ะ
นะครับเอานะครับประกันตำนี้เห็นไหมครับงัวคอกนี่
การตำนี้ค่ะ
เอานะครับนิสัยก็ถือว่าเชื่อง
โอ้ยลูกข่อย
ว่ามันหมาหน่อยไปทางไหนหน่อยตัวนี้
มันออกคอกไหมโอ้ย
เอานะครับผมก็ถือว่าที่เด็ดเลยนะครับผมคู่นี้คู่แรกมาเปิดหัวงามเลยนะครับผม
จ้ะ ค่ะ
เอาแม่ที่สองครับผมอันนี้
แม่ที่สองเป็นแม่แยกลูกค่ะ
ราคาประหยัดครับพี่น้องนะครับแม่แยกลูกนะครับผม
ราคาประหยัด แม่น
ส่วนสูงแม่นี่ประมาณเท่าไหร่ครับห้อย
เท่าไหร่130บ่ถึงบ่
130บวกนะครับ130บวกนะครับผมอันแยกลูกไปแล้วนะครับลูกผู้คือแม่ครับแยกไป
แม่นค่ะขายลูกไปแล้ว ตัวผู้ค่ะขายไปแพงนี่ขายหาหมื่นผู้ได้ลูกมัน
ลูกมันขาย50,000 นะครับโอ้สุดยอดเลย
แม่นค่ะมันหัวหลุนธรรมชาติ
หัวหลุนธรรมชาติเนาะ
แม่นค่ะแดงแดงแป๊ดเลย
นะครับลูกถือว่าที่เด็ดนะครับอันนี้เหลือแม่ผสมอีกไปครับ
ลูกมัน แม่นค่ะลูกงามค่ะ ยังค่ะ
ยังไม่ได้ผสมนะครับลูกที่ใดที่แยกไปนี่
ลูกที่สองค่ะ
ลูกที่สองนะครับผมนะครับบ้านเฮาเอิญงัวลูกผสมบรามันนะครับผมเนี่ยหูสั่นๆนะครับหูสั่นๆนะครับล่ำยาวๆนะครับหูสั่นล่ำยาวเปิดไว้หลายไปนะครับห้อยไปนี่
แม่นค่ะ มันของแท้ แม่นค่ะ ตัวนี้เหลี่ยมหลังดีเปิดไว้35ค่ะ
เปิดไป35,000เด้อพี่น้องนะครับเปิดไป35,000นะครับ
แม่นค่ะ 35,000 อีสานส่งฟรีค่ะรับเองรถได้
เอาครับรับเองลดได้นะครับอีสานส่งฟรีให้นะครับ
ตามนี้ประกัน
35นะครับราคา
จ้ะ
เปิดนะครับผม
จ้ะ
เอานะครับ
ตามนี้ประกันขาโทขาถอนประกันดูคางประกัน
ประกันทกถอนเนาะ
แม่นค่ะ
นะครับผมประกันทกถอนนะครับผม ฝนเริ่มลิ่นแล้วครับพี่น้องนะครับมื้อนี้สีบ่จัดนะครับเพราะว่าแดดบ่ออกนะพี่น้องนะครับงัวแดงมันต้องถือแดดนะครับมันยังสิเด่นชัดนะครับถือว่ามื้อนี้มาหา ข้อของน้องติ๊กเพิ่นนะครับมื้อนี้ก็ถือว่าอากาศครึมๆนะครับ เอานะครับเบิ่งแม่สาวหน่อยครับสำหรับผู้ อยากกำลังอยากเอาไปต่อยอดนะครับเฮ็ดแม่พันธุ์แม่บอกนะครับพันธุกรรมดีๆนะครับจักบาทครับตัวนี้เปิดไว้
ตัวนี้ลูก CY ค่ะ CY096 6 เดือน
ลูก CY096 อายุ6เดือน
แม่นค่ะยานมเรียบร้อย
ยานมแล้วนะครับเฮ็ดเขาให้ไปครับนี่
ย่างค่ะ
ยังมาเฮ็ดเขานะครับผม
กินเก่งทุกอย่างถ้าสนใจเฮ็ดเขาให้ได้ค่ะราคาทำเขาให้ฟรีค่ะ
เอากินเก่งนะครับ เฮ็ดเขาให้ฟรีเนาะนะครับผู้ใดสิเอาเพิ่นเฮ็ดเขาให้ฟรีเด้อพี่น้องมัดจำมาเพิ่นเฮ็ดเขาให้เลยนะครับ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ แม่นค่ะ
ผมเปิดไว้หลายไปได้ครับห้อย
ตัวนี้เปิดไว้75ค่ะ
เปิดไว้75นะครับผมแม่นี่สูงอยู่125ได้นะครับประมาณ125ได้
ค่ะ
นะครับผม
ยานมเรียบร้อยกินเก่งสุดแนวค่ะ ประกันเชื่องประกันตำหนิ
เอานะครับผมเชื่องดีเนาะ
แมนค่ะ
นะครับปกติงัวคันเอามาโย่งแบบนี้ผมบอกว่าดิ้นแน่นอนนะครับแต่ว่าเพิ่นโย่งไว้ยืนคู่กันบ่ดิ้นเลยนะครับถือว่าได้รับการฝึกมาแล้วเชื่องดีนะครับเอาตัวแม่สาวอีกตัวนึงนะครับคู่กัน
แมนค่ะผมเป็นงัวหน่อย ตัวนี้ก็เป็นลูก CY096 คือกันค่ะเอกสารมีครบ
ลูกซีไว้นะครับผมนะครับลูกซีไว้นะครับ
ลูกเดียว
เอาตัวนี้ได้รายละเอียดพวกใบหลอดมาบ่
แต่ครบหมดทุกอย่างค่ะคุณนี่เพราะว่ามันเป็นงัวหน่อยที่หนูขายแม่ทองไปหรือหนูประกันซื้อลูกขึ้นมาไหม
ได้ครบเหมือนทุกอย่างนะครับผม อ๋อขายแม่เพิ่นไปเราซื้อลูกขึ้นมานะครับพี่น้อง
แมนค่ะ แมนค่ะประกันซื้อลูกขึ้นมา
นะครับซื้อลูกขึ้นมานะครับผม
คุณ
อันนี้คือห้อยเพิ่นมีโปรโมชั่นขายแม่ลูกไปซื้อลูกขึ้นนะครับผมเอานะครับเปิดไว้หลายไปได้ครับ
อายุเท่ากันค่ะ แมนค่ะ ตัวนี้เปิดไว้65ค่ะ
เปิดไว้65นะครับผมเอาครับคลิปโบสนะครับ เขายังมันเฮ็ดนะครับใครอยากเฮ็ดก็ถ้าซื้อน้ำเพิ่นอยากให้เพิ่นเฮ็ดให้เพิ่นก็เฮ็ดให้ได้นะครับผม
แมนค่ะ แมนค่ะ ทำเขาฟรี
ทำเขาฟรีนะครับผม
ทำเขาฟรีส่งฟรีภาคอีสานค่ะประกันตำหนิสุแนวรับเองรถได้แพ็คคู่ก็ได้
ครับผมอันนี้คือรายละเอียดนะครับ
แพ็คคู่รถแพ็คคู่รถได้10,000ส่งฟรีพร้อม
ถ้าเหมาคูนี่ลดให้ได้10,000เราส่งให้ฟรีพร้อมเฮ็ดเขาให้ฟรีพร้อม
แม่นค่ะ แม่นค่ะ แม่นค่ะ
นะครับผมโอ้ที่เด็ดเลยครับโปรโมชั่นนะครับที่เด็ดของ
ภาคอีสาน
หอยติ๊กเพิ่นมานี่อยู่คอกเพิ่นนะครับมานี่ไปแล้ว1โคม1แม่แล้วก็2สาวนะครับผมแม่แยกลูกนะครับผมถือว่างามนะครับงัวเพิ่นทุกโตในคอกมานี่ถือว่า
ค่ะ
ถูกใจนะครับสำหรับผู้อยากได้งัวแม่สาวไปเลี้ยงก็มีให้นะครับแม่ลูกก็มีแม่แยกลูกก็มีนะครับผมเอานะครับตบไทยไว้ที่เด็ดเพิ่นกำลังทำความสะอาดอยู่นะครับ เอานะครับมาเบิ่งที่เด็ดนะครับผมของ หอยติ๊กเพิ่นนะครับผมอันนี้คือ นะครับแม่ลูกนะครับที่เด็ดของคอกนี่เลยนะครับผมลูกผสมเอฟได้ครับนี่
แม่นค่ะ ตัวนี้บ้านจอดเอฟค่ะ
ยังไม่ได้จดเอฟนะครับผมแต่ว่าผมก็ติดตามผลงานมาโดยตลอดนะครับเพิ่นมีงัวงามเพิ่นว่ามีของดีอยากโชว์นะครับ
แม่นค่ะ เลี้ยงงาม เลี้ยงงาม เลี้ยงงามเลี้ยงงาม
อันนี้คือตัวแม่เพิ่นนะครับผม ลูกสาว TK579 นะครับผม
แม่นค่ะ
ครับ
ลูกแรก
ลูกแรกนะครับผม TK579 นะครับผมนี่ครับถือว่าเป็นลูกผสมอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่มีพันธุกรรมนะครับผมเด่นชัดแล้วก็
แม่นค่ะ เต็มโบ
เป็นที่นะครับผม หมายตาของหลายๆคนนะครับมันนี่ย้ายมาอยู่กับหอยติ๊กเพิ่นตั้งแต่ตอนเพิ่นตั้งท้องนะครับเดี๋ยวตั้งท้องตอนนี้ก็คลอดลูกออกมานะครับผมลูกชายเพิ่นนี่ลูกพ่อใดครับผม
แม่นค่ะ ลูก KF68 ค่ะ
ลูก KF68 นะครับผมลูก KF68 นะครับ เบื้องไทยนะครับอันนี้คือพันธุกรรม KF68 นะครับอันนี้ลูกไส้ด้วยครับได้จักมือแล้วครับผมลูก
ได้12 มือค่ะ
12 มือนะครับผม KF68 นะครับได้12 มือนะครับ เอา นี่นะครับกล้ามเนื้อมานะครับคอขาหลังดีนะครับนี่อนาคตพอพันเลยครับผู้ใดกำลังหานะครับผมแม่งามๆนะครับแม่บอกสวยๆแล้วก็ให้ลูกที่มี พอถือว่าเป็นพอน้ำเข่าเลยนะครับ KF68 ของวิไลฟาร์มนะครับผม อันนี้เพิ่งได้10 กว่ามือครับพี่น้องนะครับเอามาเต็มเลยนะครับกำลังกินนมได้นะครับพี่น้องให้เบิ้งนะครับช่วงคอขาได้ KF68 นะครับ ถ่ายจังน้อยนะครับ จังน้อยเติมเนื้อเข้าไปจังน้อยครับพี่น้องนะครับที่เด็ดเลยนะครับสาวลูกแรกนะครับผมครับแม่ลูกแรกแม่ก็ถือว่าสีแดงเข้มเม็ดมะขามนะครับผมตัวนี้เด่นจังไดครับในคอกที่เอาที่น้ำเขามาที่ไปเห็นเพิ่นเลยประทับใจอีหยังแน่ในโตงัวแม่นี่
ค่ะ ตัวนี้ก็ว่ามันเป็นลูกไอ้แลมโบ้แล้วค่ะ
ลูกแลมโบ้เนาะ
แม่นค่ะ
นะครับ
ลูกแลมโบ้ของแท้เพราะว่าหมออยู่เพิ่นไปผสมเอง
อันนี้คือผมเคยติดตามในเพจของหมออิ๋วนะครับเพิ่นตอนคลอดลูกเพิ่นก็ลงให้เบิ่งในเพจเพิ่นนะครับผมก็ได้ติดตามผลงานเพิ่นอยู่นะครับเพิ่นลงให้เบิ่งก็ถือว่าเป็นพันธุกรรมที่เพิ่นประทับใจอีกตัวหนึ่งนะครับ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ ค่ะ
เอานะครับผมก็ถือว่าแล้วในตัวงัวนี่ที่ห้อยติ๊กน้ำเขาไปเห็นตอนแรกนี่คือมักอีหยังไงนี่ในตัวแม่นี่ที่ได้เลือกเขามาในคอกในฟาร์มนี่
มากกว่ามันเป็นงัวลูกผสมที่มันมีเสน่ห์แม่ค่ะแล้วก็สีแดงแดง
นะครับ สีแดงนะครับผม
แดง แดงเม็ดบักขาม
แดงเม็ดบักขามนะครับแล้วก็ลำตัวยาวเนาะ
บ่แม่นแดงทั่วไป แม่นค่ะลำตัวยาว
นะครับถือว่าเป็นลูกผสมหาลำยาวๆจังสี่ยากเนาะครับพี่น้อง
แม่น แม่นค่ะ แล้วก็ถ่ายดีค่ะถ่าย
นะครับ
smooth ค่ะถ่าย
ท้ายนะครับผมถือว่าท้ายเป็นลูกผสมที่
เบิ่งถ่ายเด้อ ถ่าย smooth ค่ะถ่าย
smooth นะครับท้ายดีนะครับ
ดี
เอานะครับเบิ่งหางยาวเป็นพัวเลยนะครับผม
ถ่ายดีแล้วก็สำคัญลูกผสมค่ะคือหนอกตรงขาหน้า
หนอกตรงขาหน้าเนาะ
แม่น
ถือว่าตะหนอกใหญ่นะครับพี่น้องผมว่าหนอกใหญ่ปันงัวผูครับพี่น้อง
แม่นค่ะหนอกไง หนอกไง
นะครับหนอกใหญ่ปันงัวผูนะครับ
หมออยู่ว่าหนอกตั้งตรงมันไม่ล้มเอียงว่าซั่นเพิ่นว่า
เอานี่นะครับให้เบิ่งจุดเด่นของเพิ่นนะครับแล้วก็
บักเผาใหญ่พร้อม
โบสเข้มนะครับที่ผมเห็นที่ผมประทับใจเลยคือผมมาเห็นนี่คือโบสนะครับเอาบาดถ้าว่างัวโบสเป็นแบบใดนะครับนี่แหละครับพี่น้องนะครับงัวโบส
แม่นค่ะ แม่นค่ะ งัวติดโบดส่วนมากจะโบดแต่ว่าบ่ครบนมจะบ่ดำแต่นี่โบดครบเบิด
นะครับอันนี้คือโบสครบหมดนะครับผมนมดำนะครับผม
แม่นค่ะนมดำ
คลิปหูดำนะครับขอบตา
แม่นค่ะ
นะครับได้นะครับผมเอาสีนะครับลงมาหน้าขานะครับผมหน้าขาได้แล้วก็หัวนมเครื่องเข้ามาเท่าเอินเครื่องดำนี่นะครับพี่น้อง
บ่มีขาวมีหยังแกมเลย แม่นค่ะ แม่น บักพร้าวใหญ่พร้อมขาหน้าใหญ่
บักพร้าวใหญ่นะครับผมช่วงขาหน้านะครับ
ช่วงขาหน้า
ช่วงขาหน้าก็กว้างนะพี่น้องนะครับลักษณะนะครับการยืนเพิ่นนะครับผม
แม่นช่วงขาหน้ากว้าง แม่น
ต่างข้อลงมาหาบักพร้าวใหญ่นะครับผมอันนี้คือ เอกลักษณ์นะครับก็เสี้ยนงัวนะครับผม ฮาวติกเพิ่นเห็นปุ๊บเพิ่นก็ฮู้แล้วนะครับว่างัวตัวนี้นะครับผมมีเอกลักษณ์นะครับสำหรับผู้ในวงการงัวแต่ว่ามือใหม่อาจสิบ่ฮู้คำว่าโบดนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
งัวโบดคืออีหยังนะครับผมอันนี้นะครับ
แล้วมันก็เป็น งัวเลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่ายนะครับผมเบิ่งยืนนี่ก็คือนิ่งเลยนะครับลูกผสมนะครับถือว่าฝึกมาดีนะครับยืนนิ่ง
แม่นค่ะเลี้ยงง่าย ลู กผสมที่ก้านใหญ่หน่วยก้านใหญ่ส่วนมากฝาขางแล้วช่วงฝาขางจะกว้างแต่นี่ฝาขางแคบ
อ๋อ
จะเป็นงัวเลี้ยงง่ายกินหน่อยกินหน่อยก็อ้วน
นะครับผมล่ำ ผมยืนเบื้องนี่ก็คือถ้าบ้านเฮาเอิ้นว่าผมเคยฟังบีเดอร์ไลน์ของเราว่ารับตาเบื้อง
กินหน่อยก็อ้วน แม่นค่ะ
งัวรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับผม
แม่นค่ะ
แล้วลูกผสมนะครับที่ลักษณะนะครับเส้นหลังตรงแล้วก็ลำตัวยาวสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็ถือว่าเด็ดนะครับแล้วการให้ลูกของเพิ่นนะครับผมใส่กับ
จ้ะ
KF68 นะครับตัวนี้ นะครับมาแต่หน่อยเลยนะครับพี่น้องเบิ้งนะครับ ล่ำมาแต่หน่อยเลยนะครับเบื้องไทยนะครับไทยยกดีนะครับผมคอขาหลังกับตรงดีนะครับ เอาฝากติดตามด้วยครับตัวนี้นะครับผมหลายท่านก็ว่าเอาเปิดราคาถอดนะครับฟังโดนแล้วนะครับเอานะครับเปิดไว้หลายไปไหนครับห้อยขันมีผู้มักน้ำ
คมนี่เปิดบ่ให้ต่อหลายเด้
เปิดว่าให้ต่อหลายนะครับเอานะครับผม
เปิดไว้450,000ค่ะ
เปิดไว้450,000นะครับผมแม่ลูกเด้อครับพี่น้อง
แม่นค่ะ
450,000ความสดนี่ไม่ต้องห่วงลูกแรกแน่นอนนะครับยังต่อยอดต่อพันธุกรรมไปได้อีกนะครับผม
อนาคตบ่ต้องถามเลยล่ะค่ะลูกแรกก็ขนาดนี้แล้ว
นะครับ TK579พันธุกรรมนี่นะครับผม นะครับบ้านเฮาเอิ่นว่าบุญบ่หลายบ่มีมาครอบครองนะครับเอา
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
นะครับ
เอารอบหน้า
หาคนมาเปิดให้พี่น้องแบ่งยากเด้อพี่น้องนะครับฮ้อยติ๊กเพิ่นมาเปิดมาแบ่งให้ก็ถือว่าเพิ่นก็มีของดีนะครับผมมาแบ่งให้พี่น้องผู้หาบ่ได้นะครับผมคอกนี่มีให้นะครับ
แยกเพศเลย
TK579 หาพันธุกรรมนี่ยากแน่นอนนะครับ
บ่มีดอก
ผมเบ้าได้เลยนะครับผมไปมาหลายของหลายฟาร์มลูก TK579 ผมบ่เคยพออันนี้ก็ครั้งแรกที่ผมตัดสินใจมานี่แหละครับครั้งแรกนะครับผู้ใดมีอยู่หม่องใดก็บอกผมอีกเด้อครับพี่น้องผมสินำไปเบิ่งนะครับก็ถือว่าเป็นอีกพันธุกรรมหนึ่งนะครับผมที่หายากอยู่พอสมควรนะครับผมหายากอยู่พอสมควร
เรา บ่ต้องกลัวว่า
นะครับผม
เราบ่ต้องกลัวว่าสิตาม
เอาครับ
กระแสว่าสิพ้อของปลอม 579 อ่ะของแท้
เพิ่นไปนำมาจนได้นะครับเพิ่นไปหามาเท่าใดเพิ่นก็สู่ราคาเพิ่นว่านะครับบ่ได้มาประดับคอกนะครับผู้คนที่เลี้ยงงัวกับหูกันดีนะครับผมนะครับในเรื่องของการหาพันธุกรรมดีๆมาไว้
แม่นค่ะ
ก็ที่ว่าเดินสนามกับแมนนะครับผม
แม่นค่ะ
ที่ว่าประดับบารมีกับแมนนะครับถือว่าเป็นกำลังใจสำหรับคนเลี้ยงงัว
ร้านสโมกิกันเด้นี่ร้านสาวสโมก
นะครับผม สโมกกิ้งกันนะครับผมร้านสโมกกิ้งกันก็ถือว่าเป็น
ร้านสโมกิกันเด้
ผมบอกเลยว่าสโมกกิ้งกันถ้าเป็นเลือดร้อยนะผมบอกเลยว่าราคาเฉียดล้านครับผมนะครับ
แม่นค่ะ
ผมเคยเห็นเขาขายกัน 800,000 900,000 700,000นะครับผมเอานะครับผมท้ายคลิปนะครับให้ สาวติ๊กนะครับผมฝากเบอร์โทรจังหน่อยนะครับผม
063ค่ะ
063
635
635
2324
2324นะครับผมบ้านแค่นใหญ่ตำบลแค่นใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้องนะครับผมไผมักพันธุกรรมดีๆนะครับของฮ้อยติ๊กเพิ่นรับประกันให้นะครับผมง้อจากคอกเพิ่นทุกโตนะครับผมรับประกันดูแลหลังการขายให้แล้วก็เรื่องการขนส่งก็สบายใจได้นะครับผม
แม่นค่ะ แม่นค่ะ แม่นค่ะส่งฟรีค่ะ
เพิ่นส่งฟรีให้อยู่แล้วนะครับไปเจอในตลาดเพิ่นก็ว่าส่งฟรีนะครับผม
ส่งฟรี แม่นค่ะส่งฟรี
มาเจออยู่บ้านเพิ่นก็ว่าส่งฟรีก็ถือว่านี่ก็โอเคเลยนะครับแล้วก็ทำว่าน้ำแถมเห็ดเขาให้พร้อมถ้าเป็นงัวยังบ่เห็ดเขานะครับผมใบหลอดเพิ่นมีให้ชัดเจนนะครับผมงัวคอกนี่
แม่นค่ะ ครบทุกอย่าง
นะครับเอา นะครับผมเต็มคอกเลยมื้อนี้นะครับถือใจแล้วนะครับมื้อนี้ผมพอใจแล้วนะครับมาหอดมาเห็นลูกที่หาเก็ตเก่านะครับผมเห็นแต่ในรูปนะครับผมบ่ได้เห็นตัวจริงนะครับแต่สมัยเป็นสาวก็เคยว่าสิไปเบิ่งก็บ่ได้ไปจักเทื่อนะครับเอาสำหรับมื้อนี้ ขอบคุณฮ้อยติ๊กหลายๆนะครับผมให้เฮาช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานได้มาเยี่ยมชมแล้วก็พาพี่พน้องผู้เลี้ยงงัวนะผู้มักงัวแดงงัวโบดนะครับได้มา เบิ่งงัวอยู่คอกเพิ่นนะครับผมทั้งไปเจอในตลาดแล้วก็นำมาเบิ่งฮอดคอกเลยนะครับก็ถือว่าเฮาก็ คอยกันสนับสนุนมาเรื่อยๆนะครับผมนะครับพี่น้องถูกใจก็จังมาแบ่งเอาเด้อครับพี่น้องนะครับ ขายในราคามิตรภาพนะครับผมเอาสำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องนะครับเพราะเป็นกำลังใจเฮานะครับคลิปต่อไปก็จะได้พาพี่น้องไปเบิ่งงามๆเรื่อยๆหลายๆคอกนะครับผมราคาก็แล้วแต่พี่น้องถูกใจตามงบประมาณนะครับพี่น้องนะครับงบบ่หลายก็เอารุ่นราคา 30,000 ก็มี 40,000 ก็มีนะครับ 50,000 60,000 แม่ลูกก็มีนะครับผมเอาจากลาไปซะมีครับผมสวัสดีครับผม
ไอ้ได้